เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกกับ J Travel Service สวัสดีครับ ผมสาธิตครับ ช่วงอาจารย์สาธิตพาเที่ยววันนี้เสนอ คุณค่าแห่งการท่องเที่ยว ผมเชื่อนะครับว่าหลายคนเนี่ยชอบเดินทางท่องเที่ยว และหลายคนก็ได้เคยท่องเที่ยวมาแล้ว แต่อาจจะมองไม่เห็นความรู้สึกหรือความสำคัญหรือคุณค่าของมัน วันนี้ผมอยากนำเสนอ คุณค่าของการท่องเที่ยว สำหรับผม การท่องเที่ยวคือการเปิดมุมมองใหม่ๆ การเปิดวิสัยทัศน์ การได้สัมผัส ได้เรียนรู้ ได้พบเห็น และได้ประสบการณ์ใหม่ๆของชีวิต ประสบการณ์ของชีวิต คือการที่คุณได้ไปเจอ ไปเห็น ไปเรียนรู้ ไปสัมผัส กับธรรมชาติ กับวิถีชีวิต ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดี ทำให้เรามีประสบการณ์ ทำให้เรามีมุมมอง ทำให้เราได้รับสิ่งต่างๆมากมายที่จะเอามาพัฒนาตัวเอง พัฒนาธุรกิจ และพัฒนาครอบครัว อย่าปล่อยให้การใช้เวลาของคุณสูญเสียไปโดยที่ยังไม่ได้เดินทางท่องเที่ยว ถ้าอยากจะเห็นมุมมองใหม่ๆ ไปท่องเที่ยวกับเราสิครับ